อ่ะนะครับ สวัสดีครับ ก็นะฮะวันนี้จะมาทำวิดีโอใหม่นะครับ ก็เรื่องของคลิปอันเก่านะที่ได้ลงไปคือวิธีการเปิดเซิร์ฟ warz นะครับ ก็มันมีปัญหาทางเสียงนะครับ คือพูดไม่ชัด เพราะว่าไมค์มันค่อนข้างไม่ดีนะครับ ไมค์มันจะเสีย มันเสียแหละนะครับ แต่มันมันเลยพูดได้ยินไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็คือในหก part เนี่ย บางคำก็ชัด บางคำก็ไม่ชัดนะฮะ แต่ part ที่หกนี่ไม่ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำใหม่แล้วกัน โอเคนะครับ ก็จะมาอธิบายให้ละเอียดขึ้นกว่าเดิมนะครับ จะได้เข้าใจกันอ่ะก็อย่างแรกนะครับ ก็คือผมแนะนำว่าให้ให้เรานะโหลดคลิปวิดีโอของเอ่ออ่าโหลดคลิปวิดีโอของเขาไว้นะครับ ก็คือโหลดไปดูไว้ศึกษานะครับ อย่างไรนะครับ ก็คือให้ไปนั่งดูก่อนสักรอบนึง รอบเป็นสองรอบนะครับ เพื่อความคล่อง เพื่อความ ก็คือดูดูเนี่ย ถึงเราจะฟังไม่รู้เรื่องแต่เราก็ดูเขาว่าเขาคลิกอะไรตรงไหนอะไรเงี้ย น่าจะรู้เรื่องอยู่นะครับ วิธีการคลิกคลิกต่างๆนะครับให้ไปดูสักสองสามรอบนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูคลิปผม รับรองว่าจะไวขึ้นในการทำ เพราะถ้าเกิดเพิ่งมาดูครั้งแรกนะครับ แล้วก็ดูของผมไปของของเขาไปนะครับ ก็จะนานใช้เวลานาน ก็ให้ไปดูคลิปวิดีโอของเขาก่อนสักรอบสองรอบนะครับ เพื่อให้มันจำขึ้นใจนะครับ พอมาดูของผมก็จะเข้าใจมากกว่าเดิมนะครับ โอเคนะฮะ ก็ผมจะอธิบายคลิปแรกไอ้ต้นต้นคลิปนะครับ อันนี้เขาเดี๋ยวผมข้ามมาตรงตอนติดตั้งเลยอ่านี่เขาจะติดตั้งไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ เนี่ย Microsoft อันเนี้ยปกติเราจะติดตั้งไม่ได้นะ คือไม่รู้เป็นไร เราไม่ต้องติดตั้งก็ได้ตัวนี้ เราข้ามมาติดตั้งตัวนี้เลยนะครับ ดี เอ็กซ์ เอส เนี่ย จูน สิบ นะครับ เนี่ยติดตั้งมาครับมาติดตั้งตัวนี้เลยนะครับ ก็คือคลิป ของเขานี่แหละ ตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะก็คือมาติดตั้งตัวนี้เลยพอดาวน์โหลดมาปุ๊บก็ติดตั้งตามเขานะฮะในคลิป เดี๋ยวผม Open ด้วย อุ๊ยกดผิด อ่ะนะครับติดตั้งตัวนี้ก็ ดูตามคลิปของเขานะครับเขาก็จะสอนติดตั้งแค่นิกธรรมดา ทั่วไปนะครับนี่ ต่อไปเขาก็จะจะติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับที่มันเขียนว่า เก้าสิบ นะ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับข้างบนนี้ กดดาวน์โหลดไป พอจากนั้นเราก็ถ้าเกิดใช้เอ้ใครใช้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ตัวจำลองนะครับจำลองแผ่นหรือว่าตัว iOS นะครับนี่ไงตัวนี้หรือว่าใครใช้ Diamond Diamond ทู นะครับ แต่ผมใช้นี้นะครับหรือว่าใช้ Diamond ทู ก็ได้ มาเฮาอีก ก็มาที่ไฟล์จะสอน เผื่อใครติดตั้งแล้วใช้ไม่เป็นนะครับ ก็ให้ไปติดตั้ง Diamond ทู นะครับ เนี่ย ก็พิมพ์นี่เลย Diamond ทู เดี๋ยวผมให้ลิงก์ก็ได้นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดซะแล้วก็ติดตั้งนะเป็นฟรี พอติดตั้งเสร็จนะครับ ก็เข้าไปในไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมามันจะเป็น iOS มาก่อน สอนสดๆเลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้นะครับ อ่ะนี่ตัวนี้นะครับพอติดตั้งปุ๊บมันจะเป็นรูปสายฟ้าอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ พอดับเบิลคลิกปุ๊บ มันจะแจ้งอะไรเรากด yes นะครับอันนี้ก็คือจะจำลองมาแล้ว ไม่ต้องไปถ้าเกิดเรา Open ธรรมดานะครับมันจะ ต้องแตกไฟล์อะไรประมาณนี้นะครับเราใช้อย่างนี้เอา ก็คือใช้โปรแกรมจำลองขึ้นมาพอจำลองปุ๊บเราก็สามารถดับเบิลคลิกใช้งานได้เลย เหมือนกับของเขานะครับ ของเขาก็ใช้อันตัวเดียวกัน นะครับ Diamond ทู แต่ของเรามันเป็น Diamond ทู Pro อะไรเงี้ย มันก็เหมือนกันนะครับ พิมพ์ในเน็ตเลย Daemon Tools นะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไปก็ได้นะครับ แล้วก็มาใช้งาน เดี๋ยวมันคลิกปุ๊บมันก็จะรันมาได้เลย ไม่ต้องไป แตกไฟล์หรืออะไรเงี้ย <coughs> ต่อมานะครับ เขาก็ลงเสร็จ ก็ดูเขาตามเขาไปนะครับ เขากดอะไรก็กดตามเขาไป พอลงเสร็จนะครับ เขาก็จะลงตัวอัปเดตนะครับ ตัวอัปเดต ก็คือตัวนี้นะครับดาวน์โหลดตัวนี้ไปอีก ต้องลงตัวนี้ก่อนนะครับ ถึงจะลงตัวนี้ได้ พอลงตัวนี้เสร็จนะครับ ผ่านแล้วก็ลงตัวนี้นะครับ พอ ลงตัวนี้ก็ง่ายๆครับ ดูตามคลิปนะฮะ ก็กด next next อะไรตามเข้าไป พอเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมาลง เอส คิว แอล Server สองพันแปด อาร์ สอง นะครับ ตัวนี้ต้องเลือก เลือกบิตด้วยนะครับ ว่าคอมพิวเตอร์ของคุณ กี่บิตนะครับ ถ้าเกิด หกสิบสี่ ก็ใช้ของ หกสิบสี่ นะครับ คลิกเข้าไป กดดาวน์โหลดนะครับ อ่าเลือกเลื่อนเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ จะมี ไอ อาร์ ดับเบิลยู ที นะครับ เลือก อาร์ ดับเบิลยู ที สอง อันนี้ ก็คือให้ดูว่าคอมพิวเตอร์คุณกี่บิต นะครับ ก็คงจะรู้นะวิธีการเช็คบิต บอกก็ได้ เดี๋ยวแม่งใครไม่รู้อีก เข้ามาคอมพิวเตอร์แล้วก็คลิกขวา property นะครับ ก็จะรู้จำนวนบิตว่าคอมพิวเตอร์เรากี่บิต อันนี้ หกสิบสี่ นะครับ เราก็ต้องใช้ หกสิบสี่ ติ๊กอันนี้ แล้วกด next ก็คือมันจะดาวน์โหลด ถ้าเกิดใคร สามสิบสอง นะครับ ตรงเมื่อกี้ที่เราไปดูก็เลือกอันล่างนะครับล่างสุด มันจะเขียนเขียนอยู่ เอ้ยมันจะเขียนว่า แปดสิบหก นะครับ มันก็คือ สามสิบสอง แหละ พอดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วก็ติดตั้งตามคลิปเขานะครับ อ่าเขาก็จะสอนติดตั้งนะครับ การสร้าง ก่อนจะติดตั้งนะครับ เขาก็ ให้เราเข้ามานี้ก่อนนะครับ ก็คือก่อนจะติดตั้งโปรแกรม ให้เราเข้ามาที่ Control Panel นะครับ เพื่อทำการเซตค่าก่อน กดที่ User นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดใครไม่ไฟมันเป็นอย่างนี้ก็เลื่อนมาเป็นอย่างนี้นะครับ กดที่ User Account นะครับ กดที่ Change Your Windows Password นะครับ กดที่ Change User Account Control Setting นะครับ อ่ะ ปกติมันจะอาจจะเลื่อนอยู่ประมาณนี้นะครับ หรือประมาณนี้ ให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับแล้วกดโอเค จากนั้น อุ้ย ลืม จากนั้นเราปิด Firewall นะครับ การปิด Firewall ก็ เลือกมาอันนี้นะครับ แล้วก็หาคำว่า Windows Firewall นี่ไง รูปกำแพงนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ กด Turn Windows Firewall แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ turn off Windows Firewall นะ turn off Windows Firewall ทั้งสองอัน แล้วกดโอเคอ่าตอนนี้ก็เสร็จการเซตค่า จากนั้นก็ดูคลิปต่อนะวิธีการ อ่านี่ที่ผมบอกว่าที่วิธีการเซตที่เขาให้ทำ นี่เขาปิดเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้หน้าต่างโปรแกรมมาเปิดมาเปิดขึ้นมาปุ๊บก็ทำตามเขาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็กด new นะครับ แล้วมันก็จะพอคลิกปุ๊บก็จะมีอะไรขึ้นมา อ่าพอมีอย่างนี้นะครับ ก็คือกดเลือก select all นะครับ มันจะติ๊กทั้งหมด แล้วกด next ไปนะครับ อันนี้ นะครับ ให้เราใส่คำว่า warz ภาษาภาษาอังกฤษนะครับ W A R Z ก็คือใส่เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เหมือนเขา เนี่ยใส่อย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจอันนี้เขาแค่อธิบายให้ฟัง เพราะว่า C นะเหมือนเขานะครับ แล้วกด next ไปนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะเขาแค่อธิบายให้ฟัง แล้วกด next ได้เลย เพราะเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไร เนี่ย จากนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะใส่ password นะครับ อันนี้เขาอธิบายอยู่ อ่ะ เราติ๊กช่องนี้นะครับ แล้วก็ตั้ง password เป็นของเรานะการตั้ง password ก็ให้ตั้งยากๆนิดนึง นะครับ เพราะว่าก็คือถ้าเกิดตั้งง่ายไปโปรแกรมมันจะไม่รับนะครับ เพราะ password มันง่ายเกินไป ส่วน ไอ ดี ก็คือหรือว่า ไอ ดี ข้างบนเนี่ยพูดภาษาง่ายๆคือรหัสผ่านข้างบน มันจะเป็น เอส เอ นะครับ เราไม่ต้องมันกำหนดเป็นค่าตายตัวอยู่แล้วของโปรแกรมนี้นะครับ เราแค่ ตั้ง password เฉยๆนะครับ จะตั้งเป็นชื่อตัวเองแล้วก็ตามด้วยตัวเลขก็ได้นะครับ งั้นจะ ง่ายดีนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษของตัวเอง ชื่อจริงก็ได้นะครับ เราตามด้วยภาษาอังกฤษของตัวเองนะครับอันนี้ ก็ใส่ไปสองช่องนะครับ เพื่อ ตั้งปุ๊บแล้วก็ยืนยัน แล้วจากนั้นก็กด next ได้เลย อันนี้เขาตั้งเสร็จ อันนี้ไม่ต้องติ๊กอะไรนะครับ แต่กด next ได้เลย จากนั้นตัวโปรแกรมก็จะรันทำการสร้างขึ้นมา หรือว่า พอ มันละมันลงเสร็จนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ จะติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วกดโค้ดแล้วก็ปิด นะโปรแกรมไปเลย จากนั้นนะครับ ตอนนี้ให้มาที่ Control Panel ก่อนนะครับ แล้วมาเลือกตรง User เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เลือกที่ เอ่อ ไม่ใช่ครับ มานี่ นี่ก็ได้มั้ง เอ้ยมาที่นี่ครับ โปรแกรมนะครับ เลือกเป็นแรกกดโปรแกรม Turn Window อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ กดมาปุ๊บ อันนี้เขาจะให้ติ๊ก นะครับ ในคลิปนี้ผมจะทำตามสเต็ปของในคลิปหมดทุกอย่างนะครับและอธิบายให้ฟัง นะฮะให้อย่างละเอียดที่สุดนะครับที่จะทำได้ อันนี้พอติ๊กขึ้นมานะครับเขาจะให้ติ๊กนะฮะ ตามวิดีโอ เนี่ยเขาจะให้ติ๊กเลือกแต่มันเป็นภาษารัสเซียใช่ไหมนะ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูของผมที่ผมได้ติ๊กไป นะครับเริ่มตั้งแต่ Internet Information Service นะครับ จะบวกบวกลงมา ให้เห็นว่าผมได้ติ๊กอะไรไปมั่ง เราก็ติ๊กตามผมห้ามห้าม ห้ามไปติ๊กอย่างอื่นนะครับผมติ๊กอันไหนก็ติ๊กตามผม ให้ดูตั้งแต่นี้นะครับ Internet Information Service นะอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ จนมาถึง Windows อันนี้นะครับเนี่ย จนถึงนี่นะครับก็คืออ่ะ แต่ตรงนี้นะครับจนเลื่อนลงมาก็ติ๊กตาม stop คลิปไว้แล้วก็ติ๊กตามติ๊กตามไปนะครับ stop คลิปไว้แล้วก็ติ๊กตามนะครับ อ่ะโอเคนะ พอติ๊กเสร็จแล้วกดโอเคนะครับ มันก็จะรอแป๊บหนึ่งนะครับมันกำลังทำการเซตค่า อะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้มาเช็คที่ Drive C นะครับ มาดูที่ Drive C จะมีโฟลเดอร์เพิ่มเพิ่มมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับมันจะเขียนว่า inet นะครับ เราเข้ามาก็จะเจอไฟล์ เราเข้ามาในโฟลเดอร์ของ www root นะครับ จะมีอยู่สามตัวนะครับตอนแรกอันนี้เราสร้างขึ้นมาเอง มันเป็นโค้ด พี เอช พี นะครับ ก็การทำนี้นะครับก็คือ มาตรง start นะครับ แล้วก็พิมพ์หา notepad N O T E นะครับ ก็จะเจอ notepad นะครับเราก็คลิกขึ้นมา จากนั้นเราก็พิมพ์โค้ดตัวนี้ไปนะครับโค้ดเป็น ภาษา พี เอช พี นะครับ แล้วก็วางแปะเข้าไป ก็พิมพ์ตามนี้นะครับ ไม่ถูกนะ stop แล้วก็ดูแล้วกัน แล้วจากนั้นกด ไฟล์แล้วก็ save as นะครับ แล้วก็ไปโฟลเดอร์ drive C inet นะครับ เนี่ย inet ตัวเนี้ย แล้วก็ www root นะครับจากนั้นก็ปรับตรงนี้เป็น all file แล้วพิมพ์ index ก็ได้นะพิมพ์ index แล้วตาม .php นะครับ แล้วกด save save ทับไปนะครับก็จะได้ไฟล์นี้มา จากนั้นนะครับให้เข้า มาที่ อินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้ Explorer หรือ Google Chrome หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มาตรงช่อง ยู อาร์ แอล นะครับ พิมพ์ หนึ่ง สอง จุดเอ้ยหนึ่ง สอง เจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งนะครับ แล้วกด enter หนึ่งครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดขึ้นมารูปเป็นรูปเนี้ย ไอ ไอ เอส เจ็ด นะครับถ้าขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าโอเคผ่านมาหนึ่ง step นะครับ จากนั้น slash นะครับตามด้วยชื่อที่เราได้ตั้งเมื่อกี้ก็คือเราทำไฟล์ index ขึ้นมานะครับเราก็พิมพ์ index php นะครับ จากนั้นกด enter นะครับ พอกด enter นะครับก็คือจะขึ้น ขึ้นโชว์ว่า คือ พี เอช พี สามารถทำงานได้อะไรประมาณนี้นะครับก็คือมันสามารถใช้งานได้ นะครับ ใครเรียนภาษา พี เอช พี ก็คงจะรู้นะครับแต่นี้ผมอธิบายคร่าวๆแล้วกันไม่เจาะลึก ก็คืออันนี้มันทำงานได้แล้วแต่บางคนนะครับผมว่าน่าจะเป็น ผม น่าจะเป็นนะแต่ถ้าใครไม่เป็นก็ดีแต่ใครเป็นอ่ะเรามาดูวิธีแก้ ทำยังไง เราให้เข้ามาที่เว็บอ่า YouTube นะครับ Channel ของเขานะครับมาข้างล่าง มาหา พี เอช พี ห้าสาม นะครับดาวน์โหลดไปเลยกดคลิกดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดมาจะเป็นไฟล์นะครับ อย่างนี้อย่างในคลิปนะครับก็คือ ตอนนี้เขากำลังใส่อยู่นะครับตอนนี้เขาเขียนโค้ดขึ้นมา อันนี้มันเป็นโค้ดก็เลยอ่าผมจะอธิบายว่านี่มันเป็นโค้ด พี เอช พี นะครับก็คือการบวกเลข ลบเลขอะไรประมาณนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะ จากนั้นนะครับเขาก็ได้เนี่ยพอ อ่ะโอ้ย อ่ะนะครับถ้าเกิดมันขึ้น error แดงๆอย่างเงี้ยสีแดงเงี้ย เราก็ให้ทำตามคลิปเขาเลยนะครับหรือว่าผมจะสอนเลยก็ได้ ก็ดูตามคลิปอะ เพราะผมไม่เป็น ให้เราลง ลงไฟล์นะครับที่เราดาวน์โหลดมาที่มันเนี่ย ไฟล์ตัวนี้นะครับ พี เอช พี ห้าสาม นะครับดับเบิลคลิกไป มันก็จะโหลดอะไรสักพักนึง เราก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับนี่ อ่ะอันนี้ก็ทำตามเขาเขากดอะไรก็ทำตามเขานะครับ นี่มันจะมีอยู่สามไฟล์นะครับที่เราที่มีให้ดาวไอ้ที่มีให้ลง นะครับเราก็ทำตามคลิปเขา ก็ช่วงจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ดูคลิปไปอันนี้เขาให้เลือกอันนี้ นะครับอย่าข้ามขั้นตอนนะครับ ก็คือตามทำตามเขาไปนะฮะดูคลิปผมกับคลิปเขา ควบคู่กันไปจะได้เข้าใจนะครับ คือจะได้รู้เรื่องเลยนะครับ จะได้ อันนี้เขาก็กำลังลงอยู่ อันนี้มันลงเสร็จแล้วผมก็นี่ตอนนี้คือลงเสร็จเรียบร้อยก็กดปิดปิดโปรแกรมไปได้เลย ตอนนี้เขาก็จะมาลองใหม่นะครับ อ่าพอลองปุ๊บ มันก็จะได้เนี่ยตอนนี้มาได้แล้วแล้วก็จะเขียนโค้ดเหมือนเรานะครับ เนี่ยเขาก็จะเขียนโค้ดเหมือนเราแล้วก็รันดู นะครับอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนเราแล้ว อ่ะตอนนี้เขามา ทำการ เชื่อมต่อนะครับ ฐานข้อมูลนะครับเลื่อนมากดที่ All Program นะครับ แล้วมาที่ MySQL Server สองพันแปด อาร์ สอง นะครับกดที่ MySQL อะไรเนี่ย นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นปัญหานะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ เมื่อแบบเรากดจอยแล้วจอยไม่ได้นะครับสาเหตุที่หนึ่งก็คือใส่ตรงนี้ผิด ไอ้ตรงนี้คืออะไร home ขีด พี ซี คืออะไร คือชื่อเครื่องของเราครับ การเช็คชื่อเครื่องของเราว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับ ให้มาที่ com my computer นะครับแล้วก็มาที่ network นะครับจะมีเครื่องเราเครื่องเดียวนะครับนี่คือชื่อของเราชื่อเครื่องเรา แล้วก็นำชื่อเครื่องนี้มาใส่ตรงข้างหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วย backslash นะครับคือ มันไม่ใช่ slash ขวางทาง ขวาทางด้านขวานะครับอันนี้มันจะด้านซ้ายทะแยงขึ้นไปด้านซ้าย แล้วก็ตามชั่ว ชื่อ ของ warz นะครับก็คือเราได้ตั้ง database ไว้ นะฮะ ก็คือถ้าเกิดเราตั้งเป็นอย่างอื่นนี่หมายถึงว่าอย่างอื่นนะครับก็คือจะ ได้รู้ว่าไอ้นี่มันมาอย่างไงและไอ้ตรงนี้มันมาอะไรผมจะอธิบายให้เข้าใจกัน นะครับ warz ตรงนี้นะครับคือเป็นตัวชื่อจาก database ที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับต้นต้นคลิป ที่ได้ดูของเขานะครับเขาจะสอนสร้าง ส่วนข้างหน้านี้จะเป็นชื่อคอมพิวเตอร์ของเรานะครับแล้วก็ตามด้วย slash นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อ ของ database นะครับเราได้ตั้งชื่อว่า warz นะครับ จากนั้น ตอนแรกมันอาจจะเลือกว่าอันนี้เราให้เปลี่ยนเป็นเลือก เอส คิว แอล Server นี้นะครับ ถ้าเกิดตรงนี้มันยังไม่ใส่นะให้เราใส่ เอส เอ นะครับตามด้วย password ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ จากนั้นกด connect ครับ พอกด connect เสร็จนะครับก็จะได้ database ขึ้นมาแล้วนะ จากนั้นเราจะมาสร้าง database กัน ก็คลิกตรง Database นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ New Database ตรงนี้พิมพ์ว่า warz นะครับ กดมาที่ Property นะครับ เมื่อมามาเปลี่ยนตรงนี้เป็น Full นะครับ จากนั้นกดโอเค แล้วคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งครับ New Database เปลี่ยนเป็นชื่อนะครับ อันนี้ชื่อชื่ออะไร ในชื่อมันค่อนข้างงงนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน เอ่อ ฟังเลย เนี่ยชื่อนี้นะครับ business business อะไรสักอย่าง อ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ก็ตั้งใจมาสอนจริงๆนะฮะ โอเคนะครับ business B R E E Z E N E T นะครับ business น่าจะมองเข้าใจนะ ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับ ให้มันเป็น sample เหมือนเดิม จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ อ่ะลอง refresh ดูนะ คลิกขวา refresh แล้วก็กดบวก อ่ะจะมี database สองตัวนะครับ คืออธิบายว่าตัวแรกนี้จะเป็นตัวเก็บข้อมูลเกี่ยวกับผู้เล่นนะครับ ไอ ดี ต่างๆ การล็อกอิน การทำอะไรทุกอย่าง คือเก็บทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง ตาราง Database อีกที ใน ใน Database ใน Database อีกทีนะครับ แต่ตอนนี้ เราต้องมาทำส่วน Business อธิบายก่อน Business คือเป็นตัวเก็บข้อมูลทางด้าน คีย์นะครับ ก็คือเป็นตัวคีย์ ที่มัน ต้องพิมพ์ว่า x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  แล้วก็ขีด x x x แล้วก็ขีดเป็นสี่ชุดนะครับ ก็คือเป็นตัวเก็บอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีแต่ แต่ปัจจุบันนะครับ ก็คือ Business ตัวนี้จะไม่มีแล้ว เมื่อกดกด อ่า register ตรง launcher ของ warz ปุ๊บ มันจะ เข้าหน้าไอที่เรากรอกอีเมล แล้วก็ password แล้วก็ยืนยัน password ได้เลย แต่ตัวนี้ ถ้ามีตัวนี้แสดงว่าเราต้องกรอก key นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้กันทีหลัง จากนั้นมากดตรงนี้นะครับ บวกแล้วมาบวกตรง login จากนั้นนะครับ สังเกตว่ามันยังไม่มีอะไรเพิ่มขึ้น มันจะมี เอส เอ ก็คือเป็น user ของเรา เราจะมาสร้าง user กันนะครับ ตรงนี้ก็คือการสร้าง user เป็น login นั่นเอง login เข้าเกมอะไรประมาณนี้เชื่อมต่อกับ database กดคลิกขวานะครับ เอ่อ เอ้ยไม่ใช่คลิกขวา กดคลิกธรรมดา คลิกตรงนี้นะครับ แล้วกด new query นะฮะ อ่ะเมื่อกด new query จะได้หน้าต่างมาที่เราจะต้องกรอกโค้ด อันนี้ก็ไม่ต้องปัญหาอะไรนะครับ เพราะเขามีให้อยู่แล้ว กรอกโค้ด ตัวนี้นะครับ นี่สี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม เอาไฟล์ไปไว้ ก็คือไฟล์ตัวเปิดเซิร์ฟก็ต้องไปไว้ในไดรฟ์ C ก่อนนะฮะ ผมไปไว้ในไดรฟ์ C ก่อน เนี่ยก๊อปนี้ลากลงมาได้เลย แล้วก็รอมัน โหลดนะฮะ นะรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอยู่ตรง กี่นาทีละ ยี่สิบห้า เดี๋ยวผมหยุดคลิปก่อนเดี๋ยวกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายต่อ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน นะครับ ไม่อยากอัพใช้เวลานาน เรามาอยู่ตรงที่กด ใน Database ปุ๊บ แล้วกด New Query นะครับ พอกดปุ๊บ เราจะใส่ทำการใส่โค้ด นะครับ เราพักไว้แค่นี้ก่อน เรามาก๊อป ข้อมูลนะครับ มาไว้ใน ไดรฟ์ C ก่อนนะครับ ก็คือไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาตัวเกมนะครับ จะเป็นชื่อนี้ แล้วก็กด คลิก แล้วก็ คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากลงมาเลย นะครับ คือการแตกไฟล์ธรรมดานี่เอง นะ ลากมาไว้ในไดรฟ์ C ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพบกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ลา ลาก่อน ลากันไปก่อน ไม่ใช่ลาก่อน ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ